เทคนิคง่ายๆทำเกียรติบัตร 100 ใบภายใน 1 นาทีไปตามชมกันจ้า เริ่มต้นให้ทุกคนเข้ามาที่ canva.com นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้พิมพ์คำว่าเกียรติบัตร เมื่อเราเลือกเกียรติบัตรเรียบร้อยนะคะ ตัว Canva จะ generate ตัวใบประกาศให้เรานะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกใบประกาศที่ชอบนะคะ แล้วก็มีขนาดให้เลือกนะคะ ก็คือ A5 กับ A4 นะคะ ตอนนี้เราขอเลือกเป็น A4 เมื่อเลือก A4 แล้วนะคะ เราที่ชื่อนะคะของนักเรียนนะคะ สิ่งแรกให้เอาเมาส์มาแตะด้านหน้าชื่อก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทำการเลื่อนแถบด้านซ้ายมือนะคะ scroll down ลงมาค่ะ หาคำว่า สร้างเป็นจำนวน แตะเข้าไปนะคะ จะมีให้เราเลือกในส่วนของกรอกข้อมูลด้วยตัวเอง หรือว่าอัปโหลดข้อมูล ในส่วนของกรอกข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ จะเป็นข้อมูลที่เราทำขึ้นมาบน Excel แต่ยังไม่ได้มีการบันทึกนะคะ แต่ถ้าเกิดทุกคนมีรายชื่อนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลได้ผ่านตัวไฟล์ Excel หรือว่าตัว CSV ได้เลย ในที่นี้ขอกรอกข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นคอลัมน์ชื่อและอีเมลนะคะ ให้ทำการ delete คอลัมน์ที่เราไม่ต้องการออกนะคะ แล้วก็ทำการลบชื่อนะคะ ในบรรทัดที่ไม่ใช่ชื่อนักเรียนออกไปนะคะ เสร็จแล้วให้กลับมาที่หน้าจอของ Excel นะคะ ที่มีรายชื่อของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ให้ทำการ Copy แล้วก็สวิตช์หน้ามาที่ Canva อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วกด Ctrl V ค่ะ เมื่อเรากด Ctrl V แล้วนะคะ จะมีรายชื่อนักเรียนที่เราทำการ Copy ทั้งหมด 30 คนนะคะ เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าชื่อถูกต้องนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดปุ่มเสร็จสิ้นค่ะ เมื่อกดปุ่มเสร็จสิ้นแล้วเราจะได้ field ของชื่อ ซึ่งประกอบด้วยชื่อของนักเรียนทั้งหมดอยู่ด้านล่างนี้ ถ้าเรา confirm โอเคนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ มองไปที่ปุ่มนะคะ เป็นรูปไข่ปลา3จุดนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อเชื่อมต่อข้อมูลค่ะ ให้เลือกแท็บชื่อนะคะ เสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ จะมีรายชื่อของนักเรียนแสดงผลมาทั้งหมด ถ้าในกรณีที่ตรวจสอบแล้วต้องการเอารายชื่อใดรายชื่อหนึ่งออก สามารถที่จะติ๊กเช็คออกได้ แต่ในกรณีนี้เราเลือกทั้งหมด 30 ดีไซน์นะคะ ก็ให้ทุกคนกดสร้างทันขึ้นมา เสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะ กดไปดูที่ในโฟลเดอร์นะคะ เลือกหัวข้อที่ขึ้นชื่อว่าจำนวนมาก แตะเข้าไปค่ะ รอสักครู่เห็นไหมคะ จะมีชื่อของนักเรียนแสดงออกมาให้เราเห็นทันที และก็จะเห็นใบเกียรติบัตรด้านล่างนี้นะคะ ทั้งหมด 30 ใบ 30 ชื่อด้วยกัน เห็นไหมคะ ง่ายมาก หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์เอกสารนี้นะคะ เป็น PNG หรือ JPEG ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะนำไปปริ้นนะคะ เป็นเกียรติบัตรค่ะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยให้ทุกๆคนนะคะ สามารถทำเกียรติบัตร 100 ใบภายใน 1 นาที
Wow.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ เพื่อที่เราจะได้ติดตามความรู้ใหม่ๆทางด้าน AI กับครูลัลน์สายเทคค่ะ